นับถอยหลังสู่การติดต่อครั้งแรก คำแนะนำในการโต้ตอบกับเพื่อนบ้านกาแล็กติกของเรา เมื่อผู้คนตระหนักถึงการมีอยู่ของสหพันธ์กาแล็กติกมากขึ้น คำถามก็เกิดขึ้น ว่าเราจะเตรียมตัวสำหรับการติดต่ออย่างเปิดเผย และการมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านในจักรวาลของเราได้อย่างไร ต่อไปนี้เป็นแนวทางบางประการ หนึ่ง อยู่ในความสงบ และหลีกเลี่ยงความกลัว แรงสั่นสะเทือนโดยรวมของเรา คือกุญแจสำคัญ หากมนุษยชาติ โต้ตอบด้วยความกลัว และความเกลียดชัง อาจกระตุ้นให้เกิดความระมัดระวัง หรือแม้กระทั่ง ขัดแย้ง กับมนุษย์ต่างดาว การพบปะ กับพันธมิตรจักรวาลที่ไม่รู้จัก ด้วยใจและความคิดที่เปิดกว้าง จะสร้างผลลัพธ์ที่เป็นบวกมากขึ้น สอง ปฏิบัติตามระเบียบการปฏิบัติในการติดต่อ กลุ่มต่างๆ เช่น ซี เอส อี ที ไอ ได้พัฒนาระเบียบปฏิบัติในการติดต่อ เพื่อให้แน่ใจว่ามีการนัดหมายที่ปลอดภัย สันติ และเป็นประโยชน์ร่วมกัน ซึ่งหมายถึงการใช้แสง เสียง การทำสมาธิ และกระแสจิต เพื่อติดต่อฉันมิตร การปฏิบัติตามระเบียบการที่กำหนดไว้ จะช่วยหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิด สาม เพิ่มความสั่นสะเทือน ด้วยการเพิ่มความถี่ส่วนบุคคล ผ่านการฝึกต่างๆ เช่น โยคะ การทำสมาธิ การมีสุขภาพที่ดี ตลอดจนการแสดงความรัก และการบริการ เราจึงสอดคล้องกับมนุษย์ต่างดาว ที่พัฒนาไปอย่างมากขึ้น การสร้างจิตสำนึกร่วมกัน ทำให้มีการติดต่ออย่างเปิดเผยมากขึ้น สี่ ส่งคำเชิญทางกระแสจิต โดยการต้อนรับของมนุษย์ต่างดาว ด้วยความตั้งใจที่มุ่งเน้นและกระแสจิต เราบ่งบอกถึงความพร้อมของเราสำหรับการโต้ตอบ พันธมิตรแห่งจักรวาลไม่สามารถเชื่อมต่อได้ หากเราถูกปิด เนื่องจากความกลัวหรือไม่สนใจ การติดต่อที่เชิญชวนทางจิตใจ จะดึงดูดพันธมิตรที่เป็นมิตร ห้า เผยแพร่การรับรู้อย่างมีความรับผิดชอบ แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว ในลักษณะที่วัดผลได้ เพื่อหลีกเลี่ยงสัญญาณเตือนที่ไม่เหมาะสม ทำให้ชัดเจนว่า อารย อารยธรรมจักรวาลมาอย่างสันติ และพร้อมให้ความช่วยเหลือในการวิวัฒนาการของเรา หลีกเลี่ยงการพูดเกินจริง และการแพร่กระจายของความกลัว ด้วยทัศนคติและการเตรียมตัวที่ถูกต้อง มนุษยชาติเปลี่ยนไปสู่การมีส่วนร่วมกับเพื่อนต่างดาวอย่างเปิดเผย ด้วยวิธีที่สร้างสรรค์ และมีจริยธรรม การหลีกเลี่ยงฮิสทีเรีย และการปฏิบัติตามแนวทางการติดต่อ จะช่วยให้เกิดพันธมิตร ระหว่างกาแล็กซี่ ที่ช่วยยกระดับการขึ้นสู่สวรรค์ของเรา ช่องทางและการสื่อสาร แม้ว่าเราจะรอการพบปะกับมนุษย์ต่างดาวโดยตรง แต่ในปัจจุบัน ผู้คนจำนวนมากสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาว ด้วยวิธีการทางอ้อมที่หลากหลาย การส่งสัญญาณ ซึ่งบุคคลทำหน้าที่เป็นช่องทางในการสื่อสารจากนอกโลก อาจเป็นเทคนิคที่ใช้กันทั่วไป และทรงพลังที่สุด การชแนลเข้าสู่สภาวะสมาธิ หรือภาวะเคลิบเคลิ้ม เพื่อเชื่อมต่อกับจิตสำนึกของมนุษย์ต่างดาว และรับข้อมูล ซึ่งมักทำโดยสัญชาตญาณและกระแสจิต โดยไม่ต้องมีคำพูด อีกทางหนึ่ง ผู้เชื่อมจิตสื่อสารบางคน ยอมให้เอนทิตี้แห่งจักรวาล พูดผ่านสิ่งเหล่านั้น โดยถ่ายทอดข้อความด้วยวาจา หรือเป็นลายลักษณ์อักษรโดยอัตโนมัติ ข้อมูลที่ส่งระหว่างเซสชันแนลจะสัมผัสหัวข้อทางจิตวิญญาณ ปรัชญา วิทยาศาสตร์ และอภิปรัชญาที่หลากหลาย ข้อความเหล่านี้มาจากหน่วยข่าวกรองชั้นสูงจากนอกโลก รวมถึงชาว อาร์ทูเรียน พลีเอเดียน แอนโดรเมแดน ซีเลียน และอื่นๆ ไม่ว่าข้อมูลจำนวนมากจะถูกส่งผ่านช่องทาง แต่จุดประสงค์หลักคือ วิวัฒนาการทางจิตวิญญาณ และการตรัสรู้ของมนุษย์ นอกเหนือจากการส่งสัญญาณแล้ว ผู้คนยังได้รับการถ่ายทอดจากนอกโลก ผ่านความฝัน นิมิต กระแสจิต และแม้กระทั่งดาวน์โหลดโดยตรง สู่จิตสำนึก วิธีการและความชัดเจนของการสื่อสารแตกต่างกันไป แต่ข้อความสำคัญก็คือ มนุษยชาติมีพันธมิตรในจักรวาลที่ทำงานเพื่อการตื่นรู้และการยกระดับจิตขึ้นร่วมกันของเรา ด้วยการเรียนรู้ที่จะใช้ประโยชน์จากความเป็นจริงที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น การติดต่อและบทสนทนาที่เปิดกว้างสามารถเปิดเผยได้ จงมองไปข้างหน้า ศักยภาพของความสัมพันธ์ในอนาคตกับเพื่อนในจักรวาลนั้นน่าตื่นเต้นที่จะไตร่ตรอง แม้ว่าการติดต่อจะมีจำกัด แต่ฉันเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าพันธมิตรของเรากำลังเตรียมมนุษยชาติอย่างอ่อนโยนสำหรับการมีปฏิสัมพันธ์และการทำงานร่วมกันที่เปิดกว้างมากขึ้น เมื่อเราเติบโตทางจิตวิญญาณและก้าวหน้าทางเทคโนโลยี เราก็พร้อมมากขึ้นที่จะเข้าร่วมกับเพื่อนบ้านกาแล็กซี่ของเรา ด้วยเวลาและสติปัญญา มนุษยชาติสามารถเปลี่ยนไปสู่อารยธรรมของดาวเคราะห์ที่ทนุถนอมเครือญาติแห่งจักรวาล ความเป็นไปได้ในการเติบโตร่วมกันผ่านการค้า การสื่อสาร และการแลกเปลี่ยนความรู้นั้นลึกซึ้ง พันธมิตรจักรวาลของเราน่าจะหวังว่าสักวันหนึ่ง เราจะได้เป็นทูตแห่งสันติภาพ ซึ่งเป็นตัวแทนของมนุษยชาติในชุมชนแห่งจิตสำนึกที่ใหญ่ขึ้น มีความจริงสากลที่เรายังไม่เข้าใจอย่างแน่นอน การบรรลุเป้าหมายนั้นต้องอาศัยความไว้วางใจ ในศักยภาพของมนุษย์ และขจัดความสงสัย ด้วยการเปิดเผยที่ก้าวหน้า เพื่อนในจักรวาลจะส่องสว่างศักยภาพใหม่ๆ แต่มนุษย์จะต้องเดินไปในเส้นทางของตัวเอง ไม่โอบกอด หรือปฏิเสธผู้มาเยือน เมื่อเราขยายความตระหนักรู้ เราก็สามารถแสดงชะตากรรมร่วมกันสูงสุดของเราได้ อนาคตยังไม่ได้ถูกเขียนไว้ และพันธมิตรของเราก็อดทนรอความพร้อมของเรา แม้ว่าหนทางข้างหน้าจะยาวไกล แต่แต่ละก้าวก็พาเราเข้าใกล้อุดมคติสูงสุดของเรามากขึ้น หากเราเปิดใจ รับมุมมองใหม่ๆ ยอมรับความหวังที่มีร่วมกัน และดำเนินการด้วยความเห็นอกเห็นใจ อนาคตของเราจะส่องสว่างไปทั่วจักรวาล ขณะที่เราเตรียมพร้อมสำหรับการเผชิญหน้าที่อาจจะเกิดขึ้น โดยยอมรับในความไพศาลของจักรวาล เราก็สร้างเส้นทางที่อยู่ร่วมกันด้วยความเคารพ ด้วยความเข้าใจร่วมกัน และการแสวงหาความร่วมมืออย่างสันติ การเดินทางของเราสู่การมีส่วนร่วมกับเพื่อนบ้านนอกโลก ถือเป็นคำมั่นสัญญาของอนาคตที่สดใส และเชื่อมโยงกันสำหรับโลกและชุมชนในจักรวาล เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กติก อโฮ ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็กติก